ลูกยอ ผักโขม ใบขี้เหล็กค่ะ มันฝรั่งค่ะ กระถิน แครอท ผักแพว ฟักทอง บรอกโคลี แปด ผักโพแทสเซียมสูง แปด ผักโพแทสเซียมสูงที่ผู้ป่วยโรคไตควรหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยโรคไตมีค่าโพแทสเซียมในเลือดสูงมากๆนะคะ โดยเฉพาะโรคไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ แล้วก็ระยะ ห้า นะคะ คนไข้ก็จะมีอาการเหนื่อยเพลียใจสั่นหรือว่าชีพจรทำงานผิดปกติ และก็อาจจะได้รับการฟอกฉุกเฉินได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เรามาดูแลควบคุมตั้งแต่เรื่องของการทานเข้าไปเลยนะคะ ซึ่งค่าโพแทสเซียมก็จะมาจากกลุ่มของผักและก็ผลไม้ค่ะ วันนี้อ้อมมี แปด ผักโพแทสเซียมสูงที่เราควรหลีกเลี่ยงมาฝากนะคะ ผักชนิดแรกเลยนั่นก็คือลูกยอค่ะ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ โพแทสเซียมสูงถึง สองพัน มิลลิกรัมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกยอหรือว่าน้ำลูกยอก็ตามไม่ควรที่จะทานเข้าไปเลยนะคะ ถัดไปผักโขมค่ะ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ โพแทสเซียมสูงถึง ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมค่ะ ถัดไปนะคะ ใบขี้เหล็กค่ะ หนึ่งร้อย กรัม โพแทสเซียมสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมค่ะ ถัดไปนะคะ นั่นก็คือมันฝรั่งค่ะ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ โพแทสเซียมสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมค่ะ และกระถินค่ะ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ โพแทสเซียมสูงถึง สามร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมค่ะ ใครที่ชอบนำกระถินมาทานกับพวกส้มตำหรือว่าพวกน้ำพริกต่างๆนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงด้วยนะคะ ถัดไปค่ะ แครอทค่ะ หนึ่งร้อย กรัม โพแทสเซียมสูง สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัมค่ะ และผักแพ้ว หนึ่งร้อย กรัมค่ะ โพแทสเซียมสูงถึง สามร้อยหกสิบ มิลลิกรัมค่ะ และฟักทอง หนึ่งร้อย กรัม โพแทสเซียมสูง สามร้อยสิบ มิลลิกรัมค่ะ บรอกโคลีค่ะ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ มีโพแทสเซียมสูงถึง สามร้อย มิลลิกรัมค่ะ และนี่ก็คือ แปด ผักกลุ่มโพแทสเซียมสูง ที่ผู้ป่วยโรคไตโดยเฉพาะโรคไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าไม่อยากฟอกไตล้างไตเร็วเกินไปค่ะ กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินีฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์หรือว่าอยากจะมารับชมย้อนหลังก็สามารถกดไลค์กดแชร์ออกไปได้ และอย่าลืมนะคะ กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง ไลน์ แอทอ้อมสารินี หรือที่ เฟซบุ๊ก กินดีไตดีชีวีมีสุข บายคุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ